เป็นการจ่ายบอลที่ลูกนี้ได้ยิง
ป้ง ปัดไม่อยู่ไอสัตว์
ผู้ประตูปัดทิ้งออกไปได้
โอ้โหเฮีย มืองอ
ฟูลมาดริดมันใช้แค่สิบสิบตัวป่ะไม่ต้องสิบเอ็ดตัวเนี่ย
เป็นการให้สัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล
ใช่พี่แค่สิบตัวก็ได้ครับ
ก็เหลือไว้ตัวหนึ่งให้เมสซี่เนี่ย
ถูกพี่มันเกิดมาเพื่อตำแหน่งนี้
คืนบอลให้กับเพื่อน
โบเว่น
ไม่เป็นไรเมสซี่
กาก้า
เล่นบอลอย่างชาญฉลาดในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
โตนาลี่ โมดริช เมสซี่ โทนี่โครส คริสเตียโนโรนัลโด
อืมติด โดจ่ายเมสซี่ยิงอ่ะอยากเห็นภาพนี้สักครั้งในชีวิตว่ะ
กาก้า
ไอ้เหี้ยบุญ
มันไม่มีภาพเลยพี่
บอลการกุศลก็ได้ไอ้สัตว์
โรนัลโด
ต้องรอเขาเลิกกันนะพี่ก็ได้
ได้ปะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตเทโดกับเมสซี่แม่งมาอยู่ด้วยกันได้ปะวะ
เบคแฮม
สกัดได้แบบแม่นยำ
ไอ้เหี้ยขอสักครั้งหนึ่งเถอะ
อืมต้องรอแขวนน่ะ
กาก้า
ไม่ต้องรอไม่ได้หรอ
ถึงจะมีโอกาสในส่วน
<laughs>
โดก็สนิทกับแบ็คแฮมนะเว้ยไอ้เหี้ยแบ็คแฮมเอาไว้หน่อยดิ
ลึกของสนามแล้ว โยนบอลมา
แอล เอ อ่ะ
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
เบคแฮม
โอ้เขาผ่านไปแล้ว ได้โอกาส
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
มีโอกาสที่จะคลายความกดดันด้วยการครองบอลล่ะครับ
เออไมอามี่
โอ้โหยิงตรงตัวผู้รักษาประตูล่ะครับ
เนาะสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะไอ้เหี้ย
กาก้า
อุ้ยเหี้ยไหวชิบหายเลยสัตว์
โอกาสมาหยุดได้ดีคุณโอ้ทำได้อย่างไรเป็นเซฟที่ยอดเยี่ยม
เหี้ยดีนะนาบาสกูของแท้ ขนาดลามอสยังอยู่กับไอ้นี่เลยเหี้ย
พาบอลบุกขึ้นหน้า เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
เนี่ยแบบเนี้ยจ่ายอย่างเงี้ย
เป็นการตั้งเกมรับที่ผิดตำราจริงๆครับเป็นการเข้าบอลที่
ยิงได้เฉียบขาดหยุดดีมากแค่แค่ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ย้ายมาอยู่บุรีรัมย์ก็ได้ไอ้เหี้ย
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เปลี่ยนเพลงก็ต้องจ่ายหนักหน่อยแล้วกัน
โอ้โหเป็นประตูครับแท็บอินเข้าไปอย่างสวยงามเลย
มึงว่าชาตินี้เราจะมี
ประตูแรกของเกมนำหนึ่งศูนย์
โอกาสเกิดขึ้นไหมแบบมึงคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ไหม
ยังไงก็มีพี่ผมคิดว่ายังไงก็มีแต่อย่างที่พี่บอกว่าเป็นบันการกุศลแต่ต้องรอเลิกกันทั้งคู่อะพี่
พวกเขากำลังพับสนามในสถานการณ์นี้ครับ
ผมว่ายังไงก็ต้องเห็นพี่มันต้องมีคนอยากเห็นแบบเรา เยอะมากพี่
จริง
ต้องมีสักคนหนึ่งที่เขาทำให้ได้อะ
คือพวกเศรษฐีดูบงดูไบเขาแบบว่าไม่ชื่นชอบโดกับเมสซี่เหรอวะ
เอนันเดส โมดริช
เขา offer ไปแล้วพี่
เชี่ย
เล่นได้ดี
เมสซี่ไม่มาพี่เคยมีข่าวอยู่
มึงดูดิมึงดูดิมึงดูเมสซี่กูดิ
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากรอดแล้ว
ไป โอ้ยเฮีย
อือหือ
ดูโดเมสซี่จ่ายด้วยกันดิแล้วก็เปิดโค้งๆเข้าหัวมาเซโล
มาเซโลเก็บไว้หมดแล้ว
แล้วเมสซี่มารับบอลอีกรอบนึง เข้าซ้ายร้านนี้แหละมึง โมดิตโคตรเตี้ย
ตัดแรงมากเกินไปเลยข้ามคาน
เมสซี่ไม่ไปลีกซาอุ เลือกไปอเมริกา
ครอส
รุ่นลูกของแม่อยากเห็นรุ่นพ่อดิอยากเห็นโดกับเมสซี่อยู่ทีมกัน
เออลูกกูไม่ได้สนใจลูกมันเลยเฮีย ลูกมันไม่ใช่เหมือนพ่อนะเว้ยต่อให้ลูกมันจะเก่งเท่าเท่าไหร่แต่สุดท้ายมันก็
โรนัลโด
ไม่เหมือนปะ
อืม
กุลิต
ยุคสบายกับยุคลำบากเลย
โอ้โหดูลูกนี้ได้ยิง ผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
ไอ้เหี้ยแต่มาดริดเนี่ยพวกแบ็คเนี่ยคือแม่งไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะ แบ็คของเขาอะ
ใช่พี่แบ็คคือ
มาลดินี
มาดริดกองหลังดีตลอดพี่
เมสซี่
เอาดิโดเมสซี่จ่ายคู่กัน ไป
โทนี่โครส
โดนชน
มาลดินี โรนัลโด กุลิต
ที่อาร์ไนบวกห้านี่ยังไวชิบหายเลยนะ
เล่นได้ดี กูลิต
ไอคอนบวกห้ายังไวอยู่
ลูกนี้งาน
เออไว
แล้วเอไอ
ง่าย
มากอะ
เอไอโหดด้วยพี่
สำหรับผู้รักษาประตู
เอ ไอ ไอคอน
จบครึ่งแรก
แม่งแตะ first touch ทีตะกี้เนี่ยโคตรไวเลย
กรรมการให้สัญญาณเริ่มครึ่งหลัง โอ้เขาผ่านไปแล้ว
อืมคนหนึ่งไนกี้คนหนึ่งอาดิดาสโดเมสซี่
เป็นลูกยิงที่คมกริบต้องทำประตูให้ได้ผู้รักษาประตูหยุดได้ดี
กุลิต
จ่ายยากหน่อย
มีตัวขยับหาพื้นที่เพื่อที่จะบุกครั้งนี้
โตนาลี่
คืนบอลให้กับเพื่อน ต่อบอลได้ดี
เฮ้ย
ลูกนี้บล็อกได้ดี
โอเว่น
โอ้โห
เอนันเดส กาก้า ไรกาด โทนี่โครส
อุ้ยเฮีย
เขาได้ลูกฟรีคิก
โอ้โหสั้นไว้หน่อย
ไอ้สัตว์
ขอล้ำ
เมสซี่
อ๋อไม่ใช่ล้ำฟาวนี่หว่า
โอ้โหยิงลูกนี้
โอ้โหเฮียไซก้อยสัตว์
รูดิเกอร์ เอนันเดส
เตียโกซิลวาแย่งลูกกลับมาได้ครับ
เมสซี่
บาซ่าช่วงนี้ก็กาบี้เปดี้
กุลิต
กำลังมา
ยากหน่อยไอ้หนู
กาก้า ไรกา
ทีมนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
ก็เดี๋ยวมันก็ฟอร์มมันก็ดีแต่หมายถึงว่าถ้ามันไม่เจ็บอ่ะ
ไปแล้วดิเฮียโคตรไว
โอเว่น
โอ้โห
เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
ซ้ายเหมือนเยี่ยว
มายามานเออยามานก็ก็
ไอ้เป็นมึงดู <laughs> มึงดูในเว็บดีว่า
ก็ดี
อาร์ ไน
อานาอะไรพี่
ไอ้ไอ้นี่มาปะมีปะ
มาเซโล
ลูกนี้ได้เปิด
อานายทีเอ็ม
เสียบอลในกรอบเขตโทษ
ทีเอ็ม อ่ะ มีปะวะ อาร์ ไน ที เอ็ม อ่ะ
เมสซี่
มีพี่มี
ใช่เหรอ
stat เริ่มต้นร้อยยี่สิบสี่ครับ
โรนัลลี่
อุ้ยร้อยยี่สิบฮะ
เอนันเดส
เท่ากับแกนมุลเลอร์ปะ
ถ้าจำไม่ผิดแก๊สมุลเลอร์น่าจะ
ติอาโกซิลวา ไรกา
อ่ะใช่พี่เท่ากับแก๊สมุลเลอร์
โหยเฮียแล้วมึงดูบวกห้าดิวิ่งเท่าไหร่
กุลิต โรนัลโด
บวกหนึ่งมันวิ่งร้อยสามสิบอะพี่ทั้ง speed ต้นทั้งความเร็วอะ ถ้าบวกห้ามันวิ่งร้อยสามหกพี่อาร์ไนอะ
กุลิต
แล้วแม่บอก level up กับไอ้นี่ด้วยเดไอ้นี่ห้าด้วยอ่ะ
อ่าถ้าเลเวลห้าโบนัสบวกห้าปะ
พาบอลบุกขึ้นหน้า
เออ
โอ้โหถ้าทำได้เขาจะบีบเข้ามาหายใจไม่เต็มปอดกดดันได้เลยนะครับ
โบนัสบวกห้า speed ต้นร้อยสี่ห้าความเร็วร้อยสี่ห้าพี่เลี้ยงบอลร้อยสี่สิบห้า
เห็นอาการผิดหวังจากเพื่อนร่วมทีมได้ชัดเลยนะครับ พวกเขานึกว่าจะทำประตูได้ไปแล้ว
ปฏิกิริยาร้อยสี่สิบเอ็ดยืนตำแหน่งร้อยสี่สิบสี่
แต่เวลาที่เหลือเรายังพอเป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก โอเว่น
สมดุลร้อยสี่ห้า
ลูกนี้พุ่งตัดออกไปได้
คล่องตัวร้อยสี่ห้า
โห ไอ้เหี้ย
ยิงโค้งร้อยสี่สิบห้า
มีโอกาสเปิดบอล
โอ้โห
จบสกอร์ร้อยสี่สิบห้า
หลุดโลกเลยอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ทองไม่รู้กี่ทองอะ
ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี ได้โอกาส โรนัลโดล้ำหน้าครับ
กูไม่ได้จ่ายไอโดเลยนะเมื่อกี้นะ
กุลิต กาก้า
เป็นจังหวะที่
ยากหน่อย
เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
อืมกำลังไปเลย
โอ้ เจอมาดริดเหมือนกัน
โอ้นี่เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมบอลอยู่กลางสนามพร้อมที่จะเริ่มแล้วครับ
เปิดกิจอยู่
วาเวเด้
เราเปิดกิจอยู่เหรอ
โทนี่โครส เซคิโอรามอส โอเว่น ได้ครอส
อยู่สูงกว่ากองหลังอย่างนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับ
วาเวเด้
เป็นวิธีที่แจ้งบอลกลับมา
คริสเตียโนโรนัลโด
เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู
บ้าไป
นาโช
คริสเตียโนโรนัลโด
อืมฉลาดด้วยเข้าบอล รู้ด้วยนะว่ากูจะเลี้ยว
โอกาสได้บอลในกรอบ
เบคแฮม
เป็นการจ่ายบอลที่ลูกนี้ได้ยิง
ป้ง ปัดไม่อยู่ไอสัตว์
ผู้รักษาประตูปัดทิ้งออกไปได้
โอ้โหเฮีย มืองอ
ยิงได้เหนือชั้นสมราคาจริงๆครับ
กูตัวไอ้เหี้ยมือหักเลยอะไอสัตว์
ประตูแรกของเกมนำหนึ่งศูนย์
แต่กูตัวกับเดอะบอยก็จับมือกันแล้วนะใช่ปะ
อาลาบ้า
น่าจะยังมั้งพี่
จับมือกันแล้ว
จับมือกันแล้วเหรอพี่
เออจับมือกันแล้ว
พี่ผมไม่รู้เลย
จับมือกันแล้ว
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นฟรีคิก
แล้วบีบมือกันด้วยป่ะพี่
ไม่บีบจับกอดกันแล้วด้วย
ไม่บีบเนาะ อ๋อ
เออกอดกันแล้วด้วย กอดกันแล้ว
ไม่ นี่ไม่เห็นเลยพี่
โทนี่โครส
คู่ต่อสู้แย่งบอลไปครองได้
มาเซโลนะเว้ย เฮ้ยกูโดน
เป็นลูกยิงที่คมกริบ
ไอ้เหี้ยเดอะแบกจริงนะไอ้เหี้ยลูดิเกอร์เนี่ย
แต่ถูกโดยโทนี่โครส
อืมตัวโกงแห่งยุคพี่ลูดิเกอร์ จับแล้วเดอะบอยบอกผู้หญิงคนเดียวไอ้หาไม่ <chuckles> เดอะบอยเป็นคนอีสานนะ
ลูกนี้เขาจำเป็นต้องมาสไลด์แล้วก็ทำ
ไม่เดอะบอย
เลย
<laughs> เขามีลูกมีอะไรแล้วเขาไม่สนใจเรื่องเก่าๆแล้ว เดอะบอยอะ
ทำท่าจะเปิดบอล
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ โทนี่โครส โรดิโก้
ส่งขึ้น โอ้โหยืนโด่งอย่างนี้ก็ล้ำละครับผู้ช่วยไม่พลาด
แนวรับไม่กลัวแล้วครับแบบนี้ตราบใดที่แนวรุกยังมีปัญหาในการแก้ปัญหาตำแหน่งยืน
เฮ้ยเมสซี่กูเป็นอะไรเล่นไม่ออกเลยเนี่ย
ไม่ชินสีเสื้อมั้งพี่
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
เบคแฮม
เนี่ยได้เล่นด้วยกันแล้วนะ
บอลส่งกลับไปที่เมสซี่
แบ็คแฮมกับเมสซี่เนี่ย
วาเวเด้
เมสซี่เคยสัมภาษณ์นะเว้ยว่าเสียใจมากที่ไม่ได้ใช้ที่ฉีดตูด
เซร์คิโอรามอส
เล่นได้ดี
จริงเหรอพี่
จริง
ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูคริสเตียน
ที่อาร์เจนตินาเขาไม่มีที่ขีดตูดกันเหรอ
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ไม่มึงมึงมึงดูไอ้นี่ยังไอเป๊ปใน TikTok หรือว่าใน Facebook กูจำไม่ได้ที่ฝรั่งมันมาสาธิต อ่าเอาเอาเหี้ยอะไรทาที่มือใช่ป่ะแล้วทำเป็นรูปกำมืออ่ะมึงลองกำ
ออกนำสองศูนย์
ครับ
มือใช่ป่ะ
อ่ากับมือ
อ่า กำมือแล้วแล้วทีเนี้ยมันเอาอะไรไม่รู้เหมือนขี้มา
ครับ
อ่าแล้วมันก็สาธิตว่าเนี่ยคือฝรั่งเช็ดตูด
อืม
แล้วมันไม่สะอาดอ่ะแบบยังมีขอบขอบเหลืองๆติด
อืม อ่า
แต่คนไทย คนไทยคือสะอาดเกลี้ยงเลยนึกว่าปะ
เพราะมีที่ฉีดตูด
เออมีชีตูดแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับไปอีกทีหนึ่ง
เอร์นันเดส
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า
หมดเวลาครึ่งแรก
ไหนประเทศที่เจริญแล้วคือไทยหรือว่าฝรั่งกันแน่
<laughs>
เสียงเป่าเริ่มครึ่งหลัง
เออแต่ผมสงสัยด้วยคือผมจะบอกงี้
วาเวเด้
ผมมาเคยอยู่ประเทศนอกทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าผมมาเคยอยู่ประเทศนอกแล้ว
ครับพี่ ครับ
ก็ต้องมีอยู่แล้วกระดาษเช็ดเช็ดเช็ดตูดอะ
อืม
ในการในการเช็ดตูดอะ
เมสซี่
อืม
ซึ่งมันไม่มีฉายเช็ดตูดรู้รู้ไหมผมทำยังไง
มาเซโล
ทำไงพี่
มีโอกาสเปิดบอล
หาน้ำอะ แถวนั้นอะก่อนก่อนก่อนใจเนี่ยก่อนจะ
อืม
ก่อนจะไอเนี่ย
ก็จะถ่าย
เออก่อนจะถ่ายก็คือเอาน้ำกระดาษจะชั่ว ซับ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 ไปหลายๆแผ่นอะแล้วค่อยขี้อะ
อืม อ๋อให้เป็นทิชชู่เปียกใช่ไหมพี่
เออไอพี่ชุดเปียกแล้วก็ใช้กระเช็ดชู่อะเช็ดตูด
เรสปาดออกมาเข้าไปแล้วครับ
โทนี่โครส
เอาแทนอะ เพราะเพราะเพราะเช็ดตูดไปแล้วเคยเคยเช็ดตูดแล้วแบบ
เออ
วาเวเด้
ว่าไปไปเลยนะแบบว่าทำเหมือนฝรั่งอ่ะ
ครับ
มันรู้สึกแบบ
ลูกนี้
เหมือนไม่สะอาด
เออมันคันตูดอ่ะเหมือนมัน
ปัดออกไปได้
<chuckles>
คันตูดเหมือนมันบาดตูดอ่ะกระดาษทิช
โด
อืม
ชู่อ่ะมันบาดตูดอ่ะ มันคันคันอ่ะ <coughs> จะหาคลิปได้ที่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาไอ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 ไปผ่าดิไอไปผ่าดิ
น่าจะใน TikTok ก็มีเห็นเขาบอกว่าใน TikTok เดี๋ยวทอมลองหาให้
เดี๋ยวหายดูเดี๋ยวหายดู
จะหาตรงไหนไว้หาไม่เจอเลย
ใครหาเจอก็
แอดช่วยกันหาเจอเลยนะ
เดี๋ยวเจอหาดิ
เอนันเดส
โอ้เขาผ่านไปแล้ว ยิงได้เฉียบขาดทำประตูได้ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับผู้รักษาประตู
เดี๋ยวนี้ peak time ตอนเล่นมีหน่วยงานบ้างไม่มีเลยครับหน่วยงานแม่ง
เกมที่ ทีมบุกครองเกมได้จนทีมนั้น ยากที่จะกลับคืนสู่เกมเลยครับ
สองคนในประเทศผมมาตอนเนี้ย
เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครอง
ไม่มีเลยหน่วยงาน
ใช่ครับวันนี้เออเป็นร้อยเลยครับ
บอล
วันนี้เออเป็นร้อยเลยเหี้ยหน่วยงานสองคน
เมสซี่
ไม่รู้ไปไหนกันหมด
โรดิโก้
หน่วยงานแฟมเหลือสองคนหนึ่งจุดศูนย์เหลือ
เขาเป็นที่รู้จัก
คนเดียว
คนเดียวพี่คนเดีย
ใน
เหลือไอเคคน
ฐานะ
วจะเฉย
เดียว
ที่จ่ายบอลยอดเยี่ยมเกมนี้เข้าทางเขาเลย
เดี๋ยวจะเฉย
โทนี่โครส
อ๋อหน่วงอ๋อหน่วง
อ๋อ
อ๋อหน่วงอ๋อหน่วงไหมวะไม่รู้อะเป๊ปหน่วงวะ
อันตรายเพราะว่า ได้ครองบอลก่อน
อ่ามันก็มีบางบางช็อตนะพี่ด้วยความที่สเปคผมไม่ได้สูงอะแต่อย่างอาจารย์พิงค์ก็บอกว่าลื่น
กลางสนามพวกเขาสกัดกั้นได้ดี
แต่ผมมันไม่หน่วงนะ
ๆอืมอย่างอาจารย์พิงค์อย่างพี่เอสอะไรเงี้ยก็ลื่นๆอย่างผมก็ก็หน่วงก็มี crash บ้าง
คาสบาสเกส
เสียการครอบครองบอล
หรือว่าหมายถึงฟีฟ่าหรือเปล่า
คริสเตียโนโรนัลโด
ไม่พี่ว่ามันจะหน่วงไง
มันเคยมีช่วงหนึ่งหน่วงนะพี่แต่นั้นมันช่วงเซิร์ฟกาก
ถูกการเลี้ยงโอ้โหยิงลูกนี้โทนี่โครส
โอ้โหเฮียโทนี่โคยิงลูกสวยลูกนี้
ไม่ต้องยิงอัดเลยครับแค่
เออ เอฟซีอี เอเอฟซีออนไลน์
ยิงผ่านผู้รักษาประตูเท่านั้นก็พอ
ไม่นะ
ต้องเป็นผู้เล่นที่มีความมั่นใจสูงมากจริงๆเท่านั้นแหละครับ
เขาบอกว่าแท็กพี่ไปแล้วโอ้โห
กูไม่ได้เข้า TikTok เลยดิ
ถึงจะยิงลูกแบบนี้ได้
ไม่มีพีเอสไม่มีบัญชี
อย่าไปแท็กมา
ทีมหนึ่งสีหน้าสดใสส่วนอีก
TikTok แล้วเลย
ใช่ผมไม่เล่นแล้วลบทิ้งไปแล้วครับไม่ได้ลบหรอก
ทีมสีหน้าไม่ค่อยดีนะครับ
ไม่เล่นละ
ไม่เล่นแล้วดีกว่า
น่าตกใจแทนทีมเลยครับเมื่อแฟนๆไม่มีเสียงกระตุ้นขึ้นมาเลยครับ
ใช่ เข้าไปดูแบบว่า เลื่อนผ่านได้อะ
ตอนนี้เราแทบ
อืม
พอถ้าเราไปค้นหาที่อะไรเกี่ยวกับเกมปุ๊บมันจะขึ้นมาตลอดเลยไงครับผมก็เลย
จะไม่ได้ยินเสียงเชียร์ของพวกเขาเหมือนกับในช่วงก่อนเริ่มเกมแล้ว
มันก็จะขึ้นกับเกม
แบบว่า
เป็นลูกตั้งเตะ
อย่างเดียว
ไม่พยายามค้นหาอะไรเกี่ยวกันใน
จาก
TikTok เด็ดขาดให้มันรันอย่างอื่นแทนอะที่มันไม่เสียสุขภาพจิตผมอะ
โมดริก
อืม ผมก็ไม่มีบัญชี TikTok
เป็นลูกยิงที่คมกริบแต่เป็นการ
อืมแรงมันนะ
เอา
ลองที่ดีแต่ก็ข้ามคาน
มันเขียนว่าอะไรอ่ะในนั้นอ่ะมันเขียนว่าอะไรช่องอะไรดีกว่ามันเขียนว่าอะไรมันเขียนว่าอะไรบอกมันหน่อยได้ปะ
อาโก้
กระบะข้าว
เขาบอกช่องนี้เดี๋ยวผมลอง search ดูแป๊บนึง
เออนี่เดี๋ยว
ได้โอกาส ลูกนี้ได้ยิง หยุดได้ดี
อ๋อนี่เหรอ เจอละพี่ผมเจอละเดี๋ยวผมส่ง
เตะมุมโดยโทนี่โครส
เออ
ให้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ นี่พี่
มงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
ลิงก์ในห้องยิงเกียร์
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับดูได้ลุ้นเหมือนกันแล้วก็สกัดได้
เขาเอาอันนี้มาทาไอ้ช็อกโกแลต
ตีไข่แตกไล่มาที่
เนย butter
สี่ประตูต่อหนึ่ง
อืม เป็นช็อกโกแลตที่เหมือนขี้ที่สุดอะใช่ไหม
<laughs> ครีมถั่วพี่ใช้ครีมถั่ว
โทนี่โครส เอร์นันเดส
เชี่ยโคตรไวเลยเหี้ยไอตัวเนี้ย
เจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้ว
เสียบอลในกรอบเขตโทษ
เดี๋ยวเรามาดิ
เป็นการตั้งเกมรับที่ผิดตำรา
ยิงได้เฉียบขาดเขาพลาดแล้ว
โอ้ ยเหี้ยถ้าเข้านะไอสัตว์
คุณเพีย
กระบะข้าว
ผู้ตัดสินที่สี่ เมื่อล้ำหน้าอย่างนี้ก็ทำให้การขึ้นเกมเสียไปหมด
ไมเคิล
โอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยม